เออ เออ ฮุลลา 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 โฮ ฮุลลา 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 โฮ ฮุลลา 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 โฮ ฮุลลา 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 โฮ โอเคครับ เออ ฮุลลา ฮุลลา โฮ เปล่า จุดสองห้อยเหรอพี่โรเบิร์ต นวดครับ นวดตามข้อตามเข่าตามแข้งตามขา ตามหลังตามไหล่ตามเอวพี่น้องครับ นี่หมอนวดของเรานี่คิดราคาพิเศษนะฮะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ ถอยหลัง ถอยหลังสาละวัน
ถอยหลังหน่อยสา
ถอยหลังหน่อย เจ็ดลูกแจกลูกแถมลูกสุดท้าย โอ้โหครับ